อีกหนึ่งตัวละครสาย mage ที่คนนิยมใช้กันมากที่สุด ย้ำนะครับว่าสายฟรี ตัวละครนี้ชื่อ Veera นะครับ เป็นตัว mage นะฮะที่คนนิยมเล่นใช้กันมากที่สุดนะครับในช่วงแรกๆนะฮะเพราะว่าได้ตัวละครมาฟรีๆหรือบางคนอาจจะไม่ได้เลยนะครับ Veera ราชินีแห่งรัตติกาล อักขระโบราณได้กล่าวไว้ว่า Veera คือสตรีคนแรกที่ถูกสร้างขึ้น แต่หลักฐานยืนยันนั้นมีน้อยมาก ผู้คนได้ลืมไปว่าครั้งหนึ่ง Veera เคยเป็นเทพีแห่งสวรรค์ที่ต้องการมีร่างกายที่แท้จริง เพื่อรับใช้บุรุษคนแรก แต่นางก็ถูกปฏิเสธจากผู้ทรงอำนาจ เนื่องจากทวยเทพไม่ควรลดตัวลงมาใช้ชีวิตเสมอกับมนุษย์คนแรก อันเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังในใจของนาง หัวใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังทำให้ Veera ชักนำเทวดาองค์แรกแห่งสวรรค์นามว่าลูซิเฟอร์ ผู้เป็นมือขวาของพระเจ้าให้เข้าสู่ด้านมืด ลูซิเฟอร์ได้ปฏิเสธที่จะเคารพมนุษย์คนแรก ซึ่งได้ขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่แล้ว จากนั้นลูซิเฟอร์จึงเกณฑ์ทัพเทวดาจำนวนหนึ่งในสามไปก่อกบฏทางเหนือของสวรรค์ Veera และลูซิเฟอร์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการก่อกบฏครั้งนี้ และถูกขับไล่จากสวรรค์ไปยังนรก อย่างไรก็ตาม Veera ก็ได้พบร่างกายที่เธอได้ตามหามานาน นางได้กลายเป็นผู้สูบวิญญาณซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อนึงว่า Dark One
เฮ้ย นี่มันเซอร์คิวบัส
ดังที่เล่าขานในอักขระโบราณตำนานได้กล่าวไว้ว่านางจะใช้เสน่ห์ล่อลวงผู้ชายไปในยามเที่ยงคืน เพื่อดูดกินชีวิตของพวกเขาให้กลายเป็นความอมตะ มีแต่ Veera เท่านั้นที่รู้เรื่องเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่ แต่นางก็ไม่เคยเปิดเผยสิ่งใดนอกจากรอยยิ้มที่ทรงเสน่ห์ เป้าหมายเดียวของข้าคือการพิสูจน์ว่าข้าเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ด้วยร่างกายที่มีเลือดเนื้อ เนื้อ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 แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน นี่มันเรื่องคล้ายๆกับเซอร์คิวบัสนี่หว่า ประวัติของ Veera ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไปหาติดตามอ่านดูได้ เพราะว่ามันมี story ของเขาอยู่แล้วนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเกมอะไรนะ เล่นตัว Veera นะตัวเวท เฮ้ย แล้วมันเป็นเลือกซ้ำกูวะ ไอ้ไอ้นายโห อะไรเนี่ย รูปเกมแล้วตานี้น่าจะแพ้นะครับ โดนแย่งเลนกลาง ใช่เลย อะไรของมึงไว้เบล ทำไมทำแบบนี้ โอ้ ไอ้ชันชัย ชันชัยทำอะไรลูกหืม ทำอะไรครับ ชันชัยครับ เดี๋ยวให้สุพจน์ยิงหน้าแหกเลยนี่ ใช่ไหมสุพจน์ เราก็ต้องมาอยู่เลนล่างอีกอะ สุทธิพจน์ฟาร์ม อืม อยู่ดีๆอยากจะเล่นแย่งเลนก็แย่งเลนกันเลยนะ อุ้ยให้เขา first blood ไปเลยครับเพราะเราเป็นตัว support นะครับผม อ่า เดินเข้าไปนะครับ เฮ้ยก็ได้เรื่องอยู่นี่หว่าเลนกลาง เทพย้อน skill ไปเทพย้อน เฮ้ยข้างล่างมีตัวเดียวเหรอ สายแทงก็เทะ เอ้ยคุณหลบเลยครับทำไมอ่ะผมก็หลบได้อ่ะครับพี่ ผมมีเทพยอนนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
ว้าย ว้าย ว้ายแรงเหลือเกินนะครับ อือหือ skill อะไรวะเนี่ย เราจะมาแบบมุกเดิมไม่รู้ว่าเขาจะจำได้หรือเปล่ามุกเดิมโอ้แต่เลือดแค่นี้
Your team has destroyed
เลือดกระปิดกระปอยมาก เดินมาสักทีเดี๋ยวเฉียดมาตรงนี้หน่อยเด้ เหมือนรู้อะ เฮ้ยมีตัวแทงด้วย ยังไงดี เข้าไปโดนตัวแทงแน่ๆเลย ถ้าเพื่อนโดนตัวแทงเข้ามา แทงข้างหลัง แล้วยังไงครับแล้วยังไงครับโดนกีล่าไปดิ เฮ้ยวีล่าไม่ใช่กีล่าวิ่งไปข้างล่างแล้วตัวแทง ไวโอเลตมึงโดนกูแน่เลือดกูเหลือแค่นี้แหละ อุ้ยสามตัวหลบก่อน อุ้ยมาแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาแล้วครับหนีดิครับ ถือว่าต้องจัดปะ อืมเป็นไงล่ะครับไม่ต้องมานั่งตีครับถ้าตีโดนเวทกระจาย ไปครับ Dark Slayer คอยดูทำไมไปตีเลยนี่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 
ถูกโจมตี
ป้อนเลนกลางของเราถูกโจมตี โอ้โห ได้ได้พอดีครับ Dark Slayer ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหรอวะ ข้างบนข้างบน โอ้ยข้างบนสามตัว สี่ตัวหรือเปล่า มันให้ตัวแทงไปไล่ก่อนเหรอวะ ไป กูจะตายห่าแล้วเนี่ยขอยืมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอ้โหไม่ได้คิวอ่ะแต่แม่งโหดจริงยอมรับเลย เฮ้ยแบบบินไปไหนอ่ะ บินไวนะ บินไวนะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตีวะเนี่ย โทษทีนะโดน damage แรงนะจ๊ะ นะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วทำไมต้องมาตีกูด้วยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโหนิดเดียว มันมีเกราะป้องกันว่ะ damage ไม่พอหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห skill แรงเหลือเกินตัวนี้น่าเล่นว่ะ เขาชื่ออะไรนะ ไอ้น้องลูกโป่ง อือหือ เดินเล่นต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่แถวนี้แหละครับ เพื่อนกลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไรนะเพื่อน I have a heal ฮะ โอ้โหแรงมากอ่ะ กะเอากูตายเลยหรือไงเนี่ย อุ้ย ถ้าโดนอีดอกน่าจะตายนะ อุ้ยโอ้โห เกือบตาย อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหมันกิ้งมาโดน เกตตำนานชัดดาว ไอ้บ้ามาทำไม สามตัวเว้ยโถมันห้าวใจมันห้าวเดี๋ยวเกมเปลี่ยนนะมึง แต่ damage แรงนะสองตัวเนี้ย ใจมันห้าวใจมันมุ่ง เฮ้ยมันมาแล้ว ถึงกับ warp ไปเลยทีเดียวครับ โอ้โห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 มันยิงเป็นลูกโป่งเว้ย โอ้ยโอ้โห อย่าบอกว่าโดน double kill อ่ะ เฮ้ย ป้อมล่างเอ้ยป้อมบน เพื่อนไม่มีใครกลับไปเหรอ ไอ้เหี้ยเกมพลิกแล้วเนี่ย แม่งไม่สนอะไรเลยอ่ะ เออแพ้จ้า โอ้โหใช้ได้เลยเพื่อนมึงไปทำไรมึงไม่การบ้านวะ โอ้โหพอแล้วจบจบ คือเกมนำนะครับ แต่ แม่งอะไรวะเนี่ย แล้ว คือเกมดีแล้วอะ แทนที่จะรีบจบไอ้เหี้ยไปนั่งไล่ฟงไล่ฟาร์มมัน เออ ตาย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  โอ้โห ไอเราก็ เอ็ม วี พี ซะด้วย อืม กดไลค์ตัวเองได้ไหม โอ้โห ตายแล้ว กำลังดีเลย กำลังสวยเลย ปล่อยให้เขาจัดการได้ยังไง
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย